มือใหม่หัดปลูกไร่อ้อยนะครับ วันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมนะครับมาดูนะครับไร่อ้อยที่เรา ปลูกเป็นปีแรกนะครับ แล้วก็ครั้งแรกนะครับ แล้วก็ปลูกใน ที่นานะครับ ว่ามีลักษณะอย่างไงครับลองดูครับนี่นะครับ เป็นอ้อยพันธุ์ขอนแก่นนะครับ ปลูกครั้งแรกนะครับ ปลูกในท้องนานะฮะซึ่งเป็นปีแรกที่ปลูกนะครับ ก็คือในพื้นที่ตรงนี้อยู่ที่ประมาณ6ไร่นะครับ ก็เหตุผลนะทำไมถึงปลูกนะครับ ไร่อ้อยนะครับ อยู่ในท้องนานะครับ ก็คือในช่วงนะครับ เวลา ช่วงหนึ่งนะฮะที่มีราคานะฮะของนะครับอ้อยนั้นนะครับ มีราคาที่สูงขึ้นนะครับ แล้วก็มีการ ราคาก็ดีนะฮะดีกว่าข้าวอีกนะครับ ดีกว่าข้าวอีกนะครับ และทีนี้นะครับก็คือในส่วนของการประกันราคา อ้อยนะครับ ก็จะดีกว่านะครับ แล้วก็การดูแลรักษาก็ไม่ยุ่งยากอะไรนะครับ ฉะนั้นนะครับเราจึงหันมาปลูกอ้อยนะครับ เพื่อ ลองปรับเปลี่ยนดูนะครับ หลังจากที่เราปลูกแต่ข้าวนะฮะทำแต่นามาหลาย หลายปีนะครับนะครับ ก็อยากให้คุณผู้ชมนะครับ มาดูว่าเรามีวิธีการดูแลรักษาอย่างไรนะครับ และจะทำให้นะครับ อ้อยของเราเนี่ยนะครับ มีประสิทธิภาพที่ดี มีค่าน้ำหนักที่ดี มีค่าน้ำตาลที่ดีนะครับ แล้วก็มาดูกันเลยนะครับ ในพื้นที่ตรงนี้อยู่ที่ประมาณ5ไร่ถึง6ไร่นะครับ อ้อยที่เราเห็นอยู่ตรงนี้ก็เป็นอ้อย ตอแรกนะครับ ซึ่งนะครับการที่เราจะปลูกในอ้อยตอแรกนั้นนะครับ เราก็มีการดูแลนะครับในการฉีดพ่น นะครับ สารเสริมประสิทธิภาพทางใบนะครับ ใช้ 4Tree นะครับในการฉีดพ่นนะครับ หนึ่ง ฉีดได้แค่ฉีด1ครั้งนะครับ ในอัตราส่วนนะครับ อัตราส่วนก็คือนะครับ 4Tree 1ช้อนนะฮะต่อน้ำ20 ลิตรนะครับ สามารถฉีดพ่นได้เลยนะครับนี่ครับสามารถฉีดพ่นได้เลยนะครับสำหรับ4Tree 1ช้อนนะฮะต่อน้ำ20 ลิตรนะครับ1ซองนะสามารถผสมน้ำได้นะครับ800 ลิตรนะครับ1ซองสามารถผสมน้ำได้800 ลิตรนะครับสำหรับท่านใดที่สนใจนะครับ หรือว่าลูกค้านะฮะที่เคยใช้นะฮะก็